เมื่อก่อนไข่เจียวชอบวิ่งเล่นค่ะ ถึงแม้ตอนนี้ไข่เจียวจะอายุ สิบสาม ขวบแล้ว มาเร็วเร็วเร็ว
มูมูมิมี่ค่ะ เป็นเด็กรักสวยรักงาม ชอบเสริมสวย เลยต้องแปรงขนให้ทุกวันเลยค่ะ เห็นเขาชอบให้เราดูแล เราเลยอยากให้แต่สิ่งดีๆกับเขา
ด้วยแร่ธาตุธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศญี่ปุ่น โรยดูมิเอลลงบนอาหารเพียงวันละหนึ่งครั้ง ตามน้ำหนักตัวของสัตว์เลี้ยง
เพราะมีดูมิเอลนี่แหละค่ะ สุขภาพของไข่เจียวเลยยังแข็งแรงเหมือนตอนสาวๆค่ะ
ดูมิเอลช่วยบำรุงสัตว์เลี้ยงจากภายในได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ทั้งบำรุงเลือด เสริมระบบภูมิคุ้มกันและระบบเผาผลาญของร่างกาย บำรุงสุขภาพผิวหนัง ขจัดและบรรเทากลิ่นตัวจากภายใน ดูมิเอล สร้างสุข เพื่อสัตว์เลี้ยงแสนรัก